หาท่อเจอแล้วพี่น้อง ใส่ไม้กระทุ้งหาจนทะลุแล้ว เปิดได้เรียบร้อย น้ำก็ได้ เมื่อย ซัวได้แอแลเลยพี่น้องเอ้ย ชีวิต <laughs> ชนบท จั่งซี้ล่ะพี่น้องยามน้ำมีก็ยากยามจะเกี่ยวน้ำมาช้าปีนี้มันก็เลยหลาย ก็เลยต้องปล่อยน้ำทุกไร่บ่ปล่อยก็บ่ได้ ปล่อยน้ำโอ้ย สั่วสิหาเจอมื้อนี้สิมื้อที่สี่พี่น้อง มาขุดหาอยู่นี่ หาปากท่อ เพราะว่าให้น้องเพิ่นถมให้เพราะว่าหนูมาขวดรูก็เลยต้องถมแล้วหาปากท่อบ่เจอบาดนี้อัดแน่นหลายเพราะว่าตอนปีก่อนนั้นน้ำมันรั่วมันอัดบ่ขังน้ำอัดบ่อยู่ ปีนี้ก็เลย หาท่อบ่เจอซั้นแหล้วบัดนี้ยามต้องการเปิดน้ำออก